ไหนบ๊ายบายทำไงนะ บ๊ายบาย ไหนจุ๊บบาย ไหนจุ๊บบาย เอ้า ไหนจุ๊บบายทำไง ไหนจุ๊บบายอะลูก ไหนสวัสดีครับทำไง สวัสดีครับ ไหนสวัสดีครับอะ ไหนสวัสดีครับอะ สวัสดีครับ ไหนปากอยู่ไหน เอาปาก ไหนจู๋ จู๋อยู่ไหน เอ้า มองเห็นไหม เห็นจู๋ไหม จู๋อยู่ไหนอะ มองไม่เห็นอะลูก ไหนสวัสดีครับทำไง สวัสดีครับ ไหนทุจ้า ทุจ้า ไหนทุจ้าล่ะ ทุจ้า สวัสดีครับอะ ไหนตบมือ ตบมือแปะ แปะ ไหนสวัสดีครับด้วย สวัสดีครับ ไหนดีดนิ้ว ดีดนิ้วทำไง ไหนดีดนิ้ว ดีดนิ้วทำไง ไหนดีดนิ้วอะลูก ไหนดีดนิ้วให้แม่ดูสิ ไหนดีดนิ้วเรียกนกเร็ว ดีดนิ้วเรียกนกก่อน ดีดนิ้ว โอ้ ดีดนิ้วแบบนั้นเหรอ แล้วไหนสวัสดีครับสวยๆ สวัสดีครับ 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 อ่ะ บ๊ายบายอีกทีหนึ่ง บ๊ายบาย สวัสดีครับ โอ้ย เก่งจังเลย